สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผม ปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับเนาะ สวัสดีนะครับ กราบสวัสดีนะครับ แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตื่นมาแต่เช้าๆ นะครับผม ก็นี่นะครับ <laughs> ตาอ้วนของเรานะครับ ก็หลับ วันนี้ไม่ห่างแม่นะครับผม ทุกทีก็จะห่างแม่หน่อยนะครับ วันนี้อยู่ติดแม่เลยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็อยู่กับแม่นะครับ นานๆ ก็จะได้เห็นนะครับ ตาอ้วนของเรานะครับผม จะนอนอยู่กับแม่นะครับผม แบบนี้นะครับ ทุกทีก็จะนอนห่างๆ นะครับ ไม่ค่อยอยู่ติดกับคุณแม่เท่าไหร่นะครับผม นะครับ ก็เพิ่งเห็นแบบนี้นะครับผม <laughs> ก็เห็นช้างไร้เชือกนะครับ ก็นอนแบบนี้ แล้วก็นอนอยู่ใต้ท้องแม่ด้วยนะครับ แต่น้องปานฝันยังไม่เคยเห็นนะครับ ที่ไปนอนอยู่นะครับ ใต้ท้องแม่เขานะครับ แต่นอนแบบนี้ก็เพิ่งเห็นนะครับ ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันครับผม นานๆ ก็จะนอนครั้งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตอน เล็กๆนะครับ ก็จะนอนอยู่กับพ่อควานนะครับ ก็จะเล่นอยู่กับพ่อควานนะครับ ก็เลยจะ ให้เขานอนอยู่กับแม่นะครับ ก็จะเห็นยากหน่อยนะครับ ผมก็เพิ่งได้เจอนะครับ ผมเพิ่งได้เห็นแบบนี้นะครับ <laughs> ก็ประมาณสัก8 โมงนะครับ8 โมงกว่าถึง9 โมงนะครับก็จะตื่นขึ้นมาก็จะ กินนมนะครับกินนม ถ้าง่วงก็จะนอนอีกนะครับผมถ้าไม่ง่วงก็จะเล่นนะครับ แล้วก็ จะรออาหารนะครับรอกล้วยนะครับ รอกล้วยหรือรอแตงกวานะครับผมนะครับหรือมันแก้วประมาณนี้นะครับผมนะครับถ้าไม่ง่วงเนาะนะครับประมาณสัก9 โมง ถ้าง่วงก็จะหลับอีกตื่นขึ้นมาก็จะหิวนะครับประมาณนี้นะครับผม <laughs> โยกอย่างเดียวนะครับ ก็มันยังไม่ได้ทำความสะอาดเพราะว่าตื่นขึ้นมาก็ เห็นน้องนอนอยู่แบบนี้ก็เลยเอาสักคลิปหนึ่งก่อนนะครับผมแม่ FC เนาะ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานก็ไฟดับ ทั้งวันนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวก็ดับแล้วนะครับผม9 โมงเช้านะครับเดี๋ยวก็จะดับนะครับตอนนี้ก็เพิ่ง6 โมงกว่านะครับ6 โมงกว่า นะครับ6 โมง 6:25นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้6:25นะครับผม9 โมงนะครับผม ทางผู้นำชุมชนบอกว่า9 โมง 9 โมงครึ่งนะครับผมนะครับก็จะได้ ดับทั้งวันเลยนะครับมาอีกทีก็5 โมงเย็นนะครับเพราะว่า ได้เปลี่ยนเสาไฟนะครับผมได้เปลี่ยนเสาไฟนะครับที่หมู่บ้านอื่นเนาะนะครับอยู่ เพราะว่า ใกล้ ฝนตกแล้วก็ ล้มนะครับ เรือเอียงนะครับไม่ได้ล้มเอียงนะครับผมก็เลยเขาจะเปลี่ยนเสาไฟใหม่นะครับผม ก็จะมาก็นู่นนะครับ5 โมงเย็นนะครับผม <laughs> ก็ จะไล่ตาอ้วนก็ไม่ได้ไล่เลยนะครับผม <laughs> ก็พ่อควานตื่นขึ้นมานะครับตี 5นะครับก็มาเจอแบบนี้นะครับผม เจอเขานอน ก็อยากเห็นมานานนะครับผมแบบนี้นะครับก็ ถ้าจะนอนอยู่ใต้ท้องแม่นะครับคงจะยากหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ยังไม่เคยเจอ เดี๋ยวพ่อควานก็ต้องทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าตื่นขึ้นมายังไม่ได้ทำเลย <laughs> อ้วนหลับซะแล้ว วันนี้ก็วันที่ 12 โอ้ เป็นวันแม่เนาะนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันครบ 10 เดือนนะครับ ของน้องปานขวัญนะครับ โอ้ วันแม่นะครับ วันนี้นะครับ ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับผมเนาะนะครับ ปราศโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมนะครับ ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมนะครับ ขอเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะครับ ของลูกหลานนะครับผมทุกๆ ท่านด้วยนะครับ วันแม่เนาะนะครับ วันนี้วันแม่นะครับ อันนี้พ่อควานก็คิดถึงแม่เหมือนกันนะครับ แม่ก็คิดถึงแม่นะครับ อยู่นะครับ เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะครับ ถึงคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะครับ อยู่บนสวรรค์เนาะนะครับ <laughs> เอาเราแล้วเดี๋ยวก็จะเศร้าอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะน้ำตาก็จะไหลนะครับ เพราะว่าพ่อของพ่อควานก็จากไปตั้งแต่พ่อควานนู่นนะครับ อายุอยู่ประมาณ ป.4 หรือ ป.5 ประมาณนี้ที่ความจำความได้นะครับ แม่ของพ่อควานก็กี่ปีแล้วเนาะนี่นะครับผมก็หลายปีนะครับ น่าจะประมาณสัก 4-5 ปีได้นะครับผม น่าจะ 7 ปีได้นะครับผมที่คุณแม่ของพ่อควานได้จากไปนะครับ ประมาณ 7 ปีได้นะครับ ประมาณนี้ได้ เนี่ย อ้วนหลับ <laughs> เล่าสู่กันฟังเนาะนะครับผม แม่ๆ FC <laughs> พ่อผานก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะพูดเรื่อง ก็พูดเรื่องขำๆ ไปนะครับผมเนาะ <laughs> ก็อย่าซีเรียสนะครับผมเนาะ นะครับผม วันนี้ก็มาดูตาอ้วนนะครับ นอนอยู่กับแม่นะครับผม ก็จะไฟดับเด้อนะครับผม แม่ๆ FC วันนี้พ่อผานไม่ได้ไลฟ์ทางเพจนะครับเนาะ วันนี้ก็จะไฟดับทั้งวันนะครับ น่าจะหลายวันเนาะนะครับผม ที่เห็นผู้นำชุมชนนะครับ ได้ประกาศตามสายนะครับว่าต้องเปิดน้ำไว้นะครับผม แล้วก็หุงข้าวแต่เช้านะครับ เพื่อที่จะได้เอาไว้ได้ทานได้กินนะครับ อ้วนหลับ โอ้ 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 อ้วนหลับซะแล้ว พรุ่งนี้ก็ครบ 10 เดือนแล้วอ้วนเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อควานก็จะพาน้องนะครับผมใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรนะครับ วันนี้จะพาน้องใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวนิมนต์พระนะครับ เข้ามาตรงคอกนะครับ หน้าคอกนะครับ แล้วก็จะใส่บาตรนะครับ พรุ่งนี้นะครับผม ครบ 10 เดือนนะครับ ครบ 10 เดือนนะครับ ก็เหลืออีก 2 เดือนนะครับ ก็อาจจะครบ 1 ปีแล้วนะครับผม นี่ตาอ้วนก็ 10 เดือนแล้ว ตาอ้วนเอ้ย หลับนอนหลับฝันดีนะตาอ้วน อย่าลืมบอกพ่อด้วยนะ สักสามตัวนี่ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญนะครับ สวัสดีครับผม